ดีเจแมนเปิดใจหลังไกล่เกลี่ยจบคดีหมิ่นประมาทฟิล์มรัฐภูมิ ยันสิ่งที่พูดเป็นความจริงในอีกคดี วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกกรุงเทพ การเจรจาไกล่เกลี่ยคดีหมิ่นประมาทที่นายรัฐภูมิโตคงทรัพย์ หรือฟิล์มรัฐภูมินักร้องและนักแสดงชื่อดัง เป็นโจทยื่นฟ้อง นายพัฒนพลกุลชร หรือดีเจแมน ในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา จากกรณีที่ดีเจแมนให้สัมภาษณ์พาดพิง ว่าฟิล์มเรียกร้องเงิน สิบสี่ ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือคดีแชร์ forex ทรีดี สิ้นสุดลงด้วยดี โดยฟิล์มตัดสินใจถอนฟ้องหลังเจรจานานกว่า สาม ชั่วโมง ดีเจแมนเปิดใจหลังออกจากห้องไกล่เกลี่ยว่า การเจรจาครั้งนี้จบลงด้วยดี โดยไม่มีเงื่อนไขการเยียวยาเป็นทรัพย์สินใด ๆ เขายืนยันว่าสิ่งที่เคยกล่าวในสื่อเป็นความจริง แต่เป็นบริบทของคดีอื่นที่ยังอยู่ในกระบวนการยุติธรรม สิ่งที่ผมพูดไปเป็นข้อเท็จจริงในอีกคดีหนึ่ง ซึ่งผมยืนยันคำเดิม ส่วนคดีที่ฟิล์มฟ้องหมิ่นประมาท เราได้ตกลงยอมความกันเรียบร้อยแล้ว ดีเจแมนกล่าว พร้อมเผยถึงแรงกดดันในครอบครัว โดยเฉพาะภรรยาใบเตยสุธีวัน ที่ยังต่อสู้กับอาการป่วยจากโรคซึมเศร้า ซึ่งทำให้เขาต้องระมัดระวังในการให้สัมภาษณ์ ดีเจแมนเล่าถึงบรรยากาศการเจรจาว่าการพบกันครั้งแรกกับฟิล์ม เป็นไปอย่างตึงเครียดในช่วงแรก เนื่องจากทั้งสองฝ่ายไม่เคยพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวมาก่อน โดยมีเพียงใบเตยเป็นตัวกลางในการติดต่อในอดีต อย่างไรก็ตามหลังการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมา ทั้งคู่สามารถหาข้อตกลงร่วมกันได้ โดยดีเจแมนย้ำว่าเขาไม่ได้มีเจตนาจะสร้างความขัดแย้งเพิ่มเติม และการยุติคดีครั้งนี้ เป็นผลดีต่อทั้งสองฝ่าย ด้านฟิล์มรัฐภูมิเปิดเผยด้วยสีหน้ายิ้มแย้มว่า ตั้งใจตั้งแต่แรกว่าหากการเจรจาสำเร็จ และมีความเข้าใจกันเขาพร้อมให้อภัย โดยยืนยันว่าเจตนาการฟ้องคดีนี้ ไม่ใช่เพื่อโจมตี แต่เพื่อปกป้องชื่อเสียง และยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้เรียกร้องเงินตามที่ถูกกล่าวหา ฟิล์มยังฝากถึงสาธารณชนว่า หากพิจารณาด้วยความเป็นธรรม จะเห็นว่าเขาเป็นฝ่ายถูกกระทำและการถอนฟ้องครั้งนี้แสดงถึงความปรารถนาดีในการยุติข้อพิพาท สำหรับคดีอื่นที่ดีเจแมนเคยแจ้งความฟิล์มไว้ ดีเจแมนไม่ได้ให้ความชัดเจนว่าจะถอนแจ้งความหรือไม่ โดยระบุเพียงว่าเป็นอีกกรณีที่ยังอยู่ในกระบวนการทางกฎหมาย ด้านฟิล์มกล่าวว่าให้ถามดีเจแมนโดยตรงในประเด็นนี้ พร้อมย้ำว่าเขามุ่งหวังเพียงการยุติความขัดแย้งและเดินหน้าต่อไป การไกล่เกลี่ยครั้งนี้ปิดฉากดราม่าที่เริ่มต้นจากคำสัมภาษณ์ของดีเจแมนในรายการโทรทัศน์เมื่อต้นปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งพาดพิงถึงการเรียกร้องเงิน สิบสี่ ล้านบาทจากฟิล์ม ส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของฟิล์มอย่างหนัก หลังการเจรจาทั้งสองฝ่ายจับมือ และกอดกันเพื่อแสดงถึงการให้อภัย โดยศาลไม่ต้องดำเนินการไต่สวนมูลฟ้องต่อ ในวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามกำหนดการเดิม เพื่อนๆในวงการบันเทิงต่างพูดถึงการยุติคดีนี้ ว่าเป็นตัวอย่างของการแก้ปัญหาด้วยการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมา บางคนแซวว่า ฟิล์มใจกว้างมาก พร้อมให้อภัยขนาดนี้ ดีเจแมนก็คงโล่งใจไม่น้อย ขณะที่บางคนมองว่า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อะไรที่พูดออกสื่อต้องระวัง เพราะอาจกลายเป็นดราม่าที่ยืดเยื้อได้ การยุติคดีครั้งนี้ทำให้แฟนๆของทั้งคู่ โล่งใจ และหวังว่าจะไม่มีดราม่าต่อเนื่องในอนาคต